สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับนะฮะตอนนี้นะครับผมก็อยู่งานแล้วครับ อยู่บางบอครับ อยู่ข้างรถบอโจครับ มาจากห้องบันทึกเสียงนะครับของผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง cover เวอร์ชันน้องอุ๋งอิ๋งผู้หญิงนะครับอ่าเวอร์ชันผู้หญิงของน้องอุ๋งอิ๋งมันจะเป็นเอิ้นว่าคนแรกเลยล่ะนะครับผมลากาอีกอ่าของแซมครับแซมก็เหมือนกันนะครับแซมกับ cover ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอายนะครับแล้วบัดนี้นี่พี่น้องครับก็ตามที่ผมได้เฮ็ดคลิปนะครับลงไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้าที่ผมจะเล่าเรื่องเล่าให้ฟัง แล้วเราก็รู้แล้วครับว่าคอมเมนต์แบบนี้มาจากแบบไหนยังไงนะครับ นั่นก็คือบอสโจลงศูนย์บอสโจถึงกับเดือด
คงมองแล้วคร่ำครวญ
นะครับ นั่นแหละครับเรา
เจอ
มาคอมเมนต์นะครับ
กลับไป
เราได้มาคอมเมนต์ตอบ
ฟ้า
ใน YouTube ช่องผมแล้วก็ทั้งช่องมาเดียว
โปรดเห็น
ทางช่องผีมาเดียวนะครับ เกี่ยวกับคอมเมนต์ที่บอกว่า
ให้
บอสโจไม่เหมาะสำหรับคุม
ความรักยังไม่
ร้อง
นิรันดร
อ่าเหมาะสำหรับคนนั้นคนนี้ ขนาดคนร้องยังเสียงไหลเลยพ่วนเว้าไปฮอดพุ่นนะครับ เราก็เลยได้เว้าว่า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เบิ้งประกอบนะครับว่าให้ทาเบิ้งนะครับ ว่าผลงาน
ตัวอย่าได้กลัวรักจะอด
สิเป็นจังได นะครับ
ให้น้องทน
ว่าผลงานที่เราไปคุ้มสิเป็นจังไดสำหรับยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้อง ของน้ององค์อิงนะครับจะได้ไปใส่เสียงไว้ผมบอกได้เลยครับ พี่น้องทาเบิงลูกเล่น ลูกคอของเพลงนี้ไม่เคยเห็นเอ้ยไม่เคยได้ยินแน่นอนนะครับ ผมบอกได้เลยครับนะครับ ผมอยู่ผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นครับกว่าจะได้มาแต่ละถ้อยคำนะครับ มันบ่งบอกถึงความพิถีพิถันนะครับบ่งบอกถึงความเขาเอิ้นว่าอยากให้ได้ดีนะครับบ่แม่นว่าอุ๋งอิ๋งจะแตะต้องไม่ได้ มันไม่ใช่ครับคำว่าพ่อลูกครับพ่อโจนะเล่าอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีผลงานที่ออกมาดีที่สุด น้องอุ๋งอิ๋งมีของ อยากให้ใช้ของที่มีในตัวตนนะครับแสดงออกมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้สัมผัส ได้ดูได้ชมได้ฟัง อ่านะครับ
เพลงนี้มาสัญญาณมาเวขึ้นเวทีละเด้อทีมงาน
สำหรับ พ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี ที่ติดตามกันมา รู้อยู่แล้วล่ะครับ
ทดสอบระบบเสียง
ว่าเพิ่นเฮ็ดไปเพื่ออีหยังนะครับ เข้มทุกตอน เข้มทุกวรรค เข้มทุกถ้อยคำในบทเพลงนะครับ แต่ละคำนี่บ่อุ้ยบ่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีนะฮะ อ่า แล้วนะครับผมจะบอกได้เลยนะครับว่า ภาพเนี้ยไม่ไม่เคยถ่ายทอดลงช่องไหนแม้กระทั่งช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงผมสิเว้าให้ฟังเลยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เอิ้นหาพ่อโจอยู่ตลอดครับ ระหว่างที่จะร้องแต่ละท่อนแต่ละคำแต่ละประโยคนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งบ่ร้องครับ ถ้าไม่ได้เห็นพ่อโจ อยู่ตรงหน้าห้องอัดนะครับ มันก็จะมีกระจกเนาะพี่น้อง กระจกกั้นอยู่ อ่า ไม่ร้องครับ พ่อโจยิ้มแน่ ขอกำลังใจหลาแน่ พ่อโจยิ้มให้หลาแน่ อ่า พี่น้องคิด คิดถึงความรู้สึกที่ล่ะ ผมบอกให้ฟังนี่ คิดเลยแบบ คิดซะว่าพี่น้องไปนั่งอยู่ในห้องอัด คือจังผมมื้อนี้นะฮะ พ่อโจ มานั่งอยู่นี่แน่ มานั่งให้หลาเห็นแน่ นี่คือคำที่หลุดจากปาก นี่คือคำที่น้องอุ๋งอิ๋งเว้า ผมได้ยินมากับหูครับ อ่า และเห็นมากับตา ผมจึงพูด พี่น้องก็จะพูดดูดีตัวว่าผมไม่เคยพูด ถ้าไม่เห็น และไม่ได้ยินจากหู ไม่ได้เห็นจากตา นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ พ่อโจนะ ก็คือกำลังใจของน้องอุ๋งอิ๋งครับ ก็คือพลังบวก อันมหาศาลของน้องอุ๋งอิ๋ง ทำให้ผลงานทุกผลงานเพลง ทำให้ผลงานทุกชิ้นออกมาดี สู่สายตาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สังเกตง่ายๆครับ ประกาศตอนน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีนะครับ ใครประกาศก็ไม่เท่ากับพ่อโจประกาศ ศิลปินดาวรุ่ง มุ่งสู่รางวัลนะเนี่ยนะครับ ความรู้สึกมันต่างกันป่ะครับ มันต่างกันนะครับ ถ้าบอสโจโพสต์นะเอ้ยถ้าบอสโจเว้าก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนี่แหละคือกำลังใจนะครับ นี่แหละคือพลังบวกของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ถึงแม้นะครับพ่อโจสีเขี้ยวเข็นนะครับ แต่บอสโจไม่เคยด่าสักคำผมบอกเลยครับไม่เคยด่าสักคำผมกล้าเว้าต่อหน้าอีหยังก็ได้ณตอนนี้ครับ บอสโจบ่เคยด่าน้องอุ๋งอิ๋งจักคำเลย อ่า เป็นคนคุมเพลงที่ไม่เคยด่าสักคำนะฮะ
สวัสดีครับเอฟ
จ้าจ้าพูดแล้ว
ซี แฟนคลับพี่น้องทางบางบ่อบางพลีพี่น้องบางสะ
แม่นบ่ล่ะพี่น้องไปรีเบิ่งคลิป นี่ นะฮะ
เสียงดีแบบหนา
แล้วพี่น้องครับ
เสียงดีมันคน
บอสโจเราได้โพสต์ขึ้นมาบัดนี้
เออ ป้าดมื่อนี้สวดสวดในกระเป๋าเก๋ได้พี่น้องครับขึ้นมาหอดห่านกวนโมและเจ้าบัด
นะครับ ของ พี่กิตติมาสตอรี่ อ่า ว่าพวกนี้มันสิมีอยู่ประมาณ
เมื่อวานนี่เสีย
สองสามคน
เสียไปใส่เลยนะ
นะครับ
ไปยัง
พยายามเว้าให้ เอฟ ซี พยายามเว้าให้บอสโจ
บ่แม่นครับ
ในทางที่เสียหายพยายามเว้าให้วงสาวน้อย
เออ
ในทางที่เสียหาย
มาจากไหน
อ่า
อยู่ๆเขาก็โผล่ขึ้นมาจากโถส้วม
จังสันจังซี่ เนี่ย ฉะนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เสือเลยครับ
มึงลงไปอย่างทางนั้น
สิ่งที่บอสโจเฮ็ดครับมันคือสิ่งที่ดีและดีมาก
นี่
ผมอยากให้พี่น้องฟังมืออื่นอยากให้ฟังยอนนี่เลยครับว่า เพลงที่ไป
อย่าเอื่นมันไปเด่นนะ
ใส่เสียงมาเมื่อนี้มันเป็นจังได
ธรรมดาเด่น
นะครับถึงบท
เออเว้อเว้อมาหาในคิดฮอดครับ
มันมีช่วงที่แบบอึ้งอ่ะ พวกผมเนี่ยหันหน้า
ขอบคุณทุกแรงเชียร์ใจนะครับพี่น้องครับเข้าสู่ภายในได้เลย
หันหน้ามามองกันอ่ะ นะครับ
นะครับตอนนี้
ถึงบอสโจถึงโอ้โหแบบ
วันนี้มีกลุ่มปิดวันแรกนะครับบัตรราคา
อึ้งเลยแบบเฮ้ย สุดมากท่อนนี้
หนึ่งร้อยสิบ
สุดมากเสียงเอื้อนตรงนี้
สองร้อยเก้าสิบเก้าคือเหมาสามมือ
นะครับ นี่ก็สิ่งที่เกิดขึ้นจริง
นะครับสองร้อย
ฉะนั้นครับ
เก้าสิบเก้าเหมาสามวันวันนี้พี่เพชรสารัตน์มาเย็นหนึ่งแมนเขา
ตอนนี้ มีผู้บ่หวังดี นะครับที่พยายามเสียมให้
ยืนหนึ่งแมนเขา
สาวน้อยเป็นแพงเฮ็ดให้ อ่าบ่ว่าจะเป็นบอสโจ นะเกิดความ เสียหายนะไปเบิ่งยูเฟซเราได้ครับ ไปเบิ่งยูเฟซเราได้เนาะ
มันก็เกินไป
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนจะลงกับฝากการไว้เข้ากลุ่มปิดได้เลยครับณตอนนี้ครับพี่เพชรสารัตน์ครับรับเชิญที่งานนี้เลย
ไอ้
นะครับบางบอครับสมุทรปราการแล้วก็มืออื่นนะครับ
เออ
จินตลาพูนลาบอยู่หมอชิดสอง นะครับ
เวอร์
เหมาลิงไปเลยครับลิงเดียวสามวันครับสองร้อยเก้าสิบเก้าตกลิงละไม่ถึงหนึ่งวันละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับอย่าลืมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับเป็นแรงเชียร์แรงใจกันครับสวัสดีครับ
อย่าลำนาอย่าลำนา สี่หุ่นเลย เออ